ถ้าบอกว่ารักคำเดียวเพียวไปหรือเปล่าฉันรัก
ใจเย็นพี่ เฮ้ย
ข้าบอกให้หยุด
มือมันเหนียวเงี้ยวะพี่
เอาไฟดูของข้าขึ้นมา
ข้าไม่ให้เว้ย ลงไปสิเว้ย
เฮ้ย รถจะระเบิดไหมพี่กัน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นายปราบ เฮ้ยพี่คุณปราบนายปราบ นายปราบนายปราบนายจะไปไหน
พี่จะไปช่วยคนที่อยู่บนรถ
นายเข้าไปไม่ได้นะนายไม่เห็นหรอว่ารถมันกำลังจะระเบิดกายาเหล็กของนายกันไฟไม่ได้นะนายปราบ
ไม่สำคัญอย่างไรพี่ก็ต้องช่วย
ไม่
นายการ
นายปราบ
พี่กันพี่ขุนปราบเขาจะเป็นอะไรไหมอะโอ้ตายแล้วตายแล้วรถควันขึ้นขนาดนี้มันอันตรายนะพ่อขุนปราบออกมา
คุณปราบ พี่ขุนปราบพ่อพี่ได้ปราบพอได้แล้วออกมาได้แล้ว
อย่าไป อย่าไป อย่าไปอันตรายลูกอย่าเข้าไป
นายไม่เป็นอะไรใช่ไหม
พี่ปลอดภัยดีก่อนที่รถจะระเบิดพี่ช่วยเขาออกมาทัน
นายแน่ใจนะว่านายไม่ได้เจ็บตรงไหนอะ
พี่โอเค
โอ้ย นี่แหละนะคนโบราณโบราณเขาถึงได้บอกว่าคนดีนะตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ด้วย
อาจจะเป็นเพราะไพฑูรย์ศักดิ์สิทธิ์ของคุณย่าก็ได้จ้ะ ที่ทำให้ฉันปลอดภัย
พี่ตังเมเก็บตังค์ด้วย พี่ตังเมได้ยินไหมเนี่ย
โอ้ย วางเงินไว้ตรงนี้
สงสัยมินไม่มา
ไอ้มอส นี่ทำไมแกไม่โทรกลับหาฉันแกรู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงแกแค่ไหนอะฉันเกือบไปแจ้งตำรวจแล้วนะ
แจ้งตำรวจ หมายความว่าไงตัวเมย์
มาแจ้งความนะครับ
ค่ะ
นั่งรอก่อนครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้มาติดตามกรณีที่เป็นการหักหลังกันในแก๊งยาเสพติดนะครับหลังจากที่ไปพบศพนายวิชัยซึ่งพบอยู่ในพงหญ้านะครับหลังสลัมคลองเตยแล้วปรากฏว่าแนวทางการสืบสวนสอบสวนนั้นพบว่านายวิชัยนั้นเป็นหนึ่งในแก๊งยาเสพติด และก็คาดว่าถูกสงสัยว่านี่คือสายของตำรวจทำให้ถูกฆ่าปิดปากอย่างเลือดเย็นครับ
น้องครับ เชิญครับ
หนูไม่แจ้งแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
ดีแล้วล่ะ ที่ตัวเมย์ไม่ได้แจ้งตำรวจ เพราะวันเนี้ย ตำรวจบุกไปที่ออฟฟิศมอส
ฮะ
แล้วมันก็รู้หมดแล้ว ว่าใครเป็นสายตำรวจบ้าง มันจัดการคนที่เป็นสายตำรวจเรียบร้อยแล้ว
แล้วแกไม่เป็นไรใช่ไหมอะ ไปนั่งก่อนไปนั่งไปนั่ง เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะ อ่ะกินน้ำก่อน มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยแกบ้างได้ไหมอะมอส แกอุตส่าห์คิดดีทำดีแล้วอะ ทำไมแกต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้
มันมีเรื่องที่น่าหนักใจกว่านั้นไงตัวเมย์ แต่ตัวเมย์ต้องทำใจดีๆไว้นะ คนที่เป็นเจ้าของบริษัทบังหน้าลักลอบค้ายาเสพติด คือคุณโรม
ฮะ แกแน่ใจเหรอไอ้มอสว่าเป็นคุณโรมอะ
มอสเห็นกับตาเลยตัวเมย์ แต่โชคดีนะที่เขาไม่เห็นมอสอะ
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย คุณโรมขายาด้วยเหรอ เขาทั้งขู่ฆ่าไอ้ก้าน แล้วเขาก็ฆ่าพี่ขุนด้วย ไอ้มอสฉันว่าแกหนีเถอะแกไปอยู่กับญาติฉันที่ต่างจังหวัดก็ได้เดี๋ยวฉันช่วย